สวัสดีครับเป็นช่องคุณพ่อการ์ดไฟอีกครั้งนะครับ เย่ Deck แม่นะเทเกรียนั่นเองนะครับ ก็โอ้มีหลากหลายบิวหลายแบบให้เลือกสรรให้เลือกเล่นได้เลยเนาะมี แบบของในช่องเอ้ในเพจไทยแวนการ์ดเนาะที่เขาเล่นโดยการใส่ โดยการใส่แม่ขาวแค่คนเดียว แล้วก็ใน deck ไม่มีแม่ขาวเลยใช้การวนของเอาก็ก็เป็นอีกหนึ่งโครงที่คุณพ่อคิดว่าน่าสนใจแต่ แต่คุณพ่อไม่ได้ไม่ไม่เหมาะกับโครงแบบนั้นนะ ก็เลยอ่ะเป็นโครงแม่แบบธรรมดาแล้วกัน แล้วก็ที่ใส่แม่ขาวสี่แม่ดำสี่รอ รอแม่ร่างใหม่มาที่จะใส่ลดลงลดร่างขาวร่างดำลงนั่นเองนะครับ ก็ ตอนนี้ก็เล่นแบบนี้ไปก่อนนั่นเองเนาะก็เหมือนเดิมโครงแม่ก็ใช้ไลน์ๆจริงๆจะเปลี่ยนเป็นไลน์บัสเตอร์ก็ได้นะ ก็เอาบัสเตอร์ดักกินหมาแต่ว่าข้อเสียของถ้าจะเป็นไลน์บัสเตอร์ก็คือ มันก็ไม่ค่อยเสียนะเพราะว่ามันมันถอดศูนย์มันมันก็จะไม่มีเกต soul ให้ถอดเท่าไหร่นั่นเองนะเพราะ deck นี้มันมีการถอด soul ด้วยจากเมเปิลเกตสองนั่นเองนะครับ ก็ตัวเริ่มเป็นแม่เริ่มหลังได้จั่ว แล้วก็แม่หนึ่งนะครับ เมื่อถูกแม่สอง ride ทับ เปิด top deck ถ้าการ์ดนั้นเป็น ใช่ไหมเปิดถูกแม่สอง ride ทับ อ่าถูกถูกแม่สอง ride ทับ เปิด top deck ถ้าเป็นเกรดสองหรือต่ำกว่า call ลงช่อง rear จะภาพนอน ถ้าไม่ถ้าไม่ใช่ก็แปะหรือ หรือใช่ก็แปะก็ได้นะ มันบอกว่าสามารถ ก็คือเปิดไปเป็น cri คุณก็แปะไว้ที่เดิมก็ได้ หรือเป็น over คุณก็แฮเลยแล้วก็ over ก็ได้ แม่สองนะครับ เมื่อถูกแม่สาม ride ทับ เปิด top deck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  สามใบ แล้วก็เลือกการ์ดที่ติดเทเกีย ไม่ใช่ เมื่อถูกแม่เกียร์สาม ride ทับ เปิด top deck ห้าใบ เลือกการ์ดที่ติดเทเกียหรือเมเปิลไม่เกินหนึ่งใบขึ้นมือนะฮะ แล้วก็ สุดท้ายแม่หนึ่งยืนเป็นแม่ขาวเนาะก็ continue เมื่อถูกเทเกียร่างไหนก็ตามจะร่างดำหรือร่างขาว ride ทับ จะถือว่าเป็น personal ride ทั้งคู่ แล้วก็ Active Vanguard once per turn counter blast หนึ่งเปิด top deck สี่สี่หรือห้านะ อ๋อ เปิด deck ห้าใบ เลือกการ์ดเกรดสองหรือต่ำกว่าหนึ่งใบ call ลงช่อง rear แต่ถ้าใน soul มีแม่ดำอยู่เปิดห้า call สองแทน อีก skill หนึ่ง auto rear guard เมื่อจบการที่โจมตี ถ้า ลงสนามด้วยการ ride ทับแม่ดำ ทิ้งมือหนึ่งใบ ลุก rear หนึ่งตัว ติด glitter เทเกียนั่นเองนะครับ ก็เป็นโครงแม่เฉยๆเนาะ ใส่ออเดอร์ใหม่ไว้สองใบเอามาทำให้แม่มันเล่นเร็วได้ คือคุณขึ้นสามปุ๊บคุณคุณมีของครบคุณสามารถแปะแม่ดำได้เลย ก็ ใส่เป็น แม่ปวดหัวไว้นะฮะ ก็เล่นได้ถ้า Vanguard เราเป็นเทเกีย auto เมื่อเข้าช่อง Order Zone Counter Blast หนึ่งจั่วหนึ่งแล้วก็ Active จาก Order Zone ถ้า Vanguard เราเป็นเกรดสามติดเทเกียในชื่อทิ้งมือหนึ่งใบ เลือกเกรดสามหนึ่งใบที่ติดเทเกีย Superior Ride ในตั้ง stand นะครับอ่า Superior Ride ใน main phase จะไม่ถือว่าเป็น Persona Ride Persona Ride จะเกิดได้ครั้งเดียวคือตอน ride phase หรือใช้จอกนั่นเองนะครับทำได้อย่างใดอย่างหนึ่ง ซึ่ง deck เนี้ยเป็นอีกหนึ่ง deck ที่ไม่ต้องใส่จอก ใส่มาทำไม แค่นี้ก็ Persona Ride กันทุก turn อยู่แล้วนะฮะ ก็ใส่ไว้สองใบเพื่อจะได้เล่นนะออเดอร์แม่ออเดอร์แม่เก่าใส่สองใบเหมือนเดิม แต่ว่าจะเพิ่มเป็นสามก็ได้สำหรับคนที่คิดว่าสองใบมันน้อยไปเพิ่มเป็นสามใบได้นะครับ ก็ไล่ได้ถ้าเป็น set order แปะได้ถ้า Vanguard เราเป็นเทเกีย continue ใน order zone จะเปลี่ยนกฎการ personal ride จากการจั่วหนึ่งเป็นจั่วสองและแถวหน้าบวกหมื่นห้าแทน อย่างที่บอกนะคุณพ่อใช้เป็นโครงโครงเกรดสามเกิดเก่าก็จะใส่เป็นแม่แม่ขาวอีกสามใบ แล้วก็แม่ดำอีกสี่ใบนะครับ ซึ่งอย่างที่บอกนะคุณสามารถที่จะเล่นเหมือนไทแวนได้โดยการลดแม่ขาวไปสามใบเลย แล้วไปใส่เป็นอ่าออเดอร์เพิ่มอีกหนึ่งใบก็ได้ แล้วก็ใส่ของเล่นมาอีกสองตัวก็ได้นั่นเอง อ่ะแม่ดำนะฮะเหมือนกัน continue ถูกเทเกียร์ร่างไหนเลยทับก็ตาม ก็จะถือว่าเป็น persona ride ทั้งคู่ แล้วก็ Active Vanguard once per turn retire rear guard ละสองใบ retire การ์ดคู่แข่งหนึ่งใบในแถวตั้งในกับ unit นั้น ไม่ใช่เลือก rear คู่แข่งหนึ่งใบ retire แต่ถ้ามีแม่ขาวใน soul retire ทั้งแถวของคู่แข่งนะครับ อีก skill หนึ่ง auto Vanguard once per turn เมื่อ unit นี้โจมเมื่อจบการ unit โจมตี ถ้า turn นี้เคย ride ทับแม่ขาวมาก่อน blast หนึ่งทิ้งมือหนึ่งใบลุกแม่แล้วก็ลบหนึ่ง drive นะครับทำให้เราขึ้นสามปุ๊บ เราเราเล่นออเดอร์ เราขึ้นสามเราสามารถตีโดยการที่ว่า turn นี้มีการ ride ทับแม่ขาวแล้วก็ทิ้งมือลุก แล้วก็ตีอีกรอบนึงได้เลยสอง drive ตั้งแต่คู่แข่งเป็นเกียร์สองนั่นเอง ไม่ใช่สอง drive ตีสองรอบตั้งแต่คู่แข่งเป็นเกียร์สองนั่นเองนะครับ เพราะว่าเป็นโครงแบบเก่าคุณพ่อเลยต้องใส่เมเปิลเต็มสี่เหมือนเดิมนั่นเองเนาะก็ auto จาก drop zone ถ้า Vanguard เกียร์สามลงสนาม หรือสูงกว่าลงสนามใน ride phase ไม่มีการ์ดติดเมเปิลในชื่อในช่อง rear โดดลงช่อง rear ฟรี skill นึงถ้า Vanguard เราเป็นเทเกียเมื่อจบการตีโจมตี soul blast การ์ดหนึ่งใบหรือมากกว่า เลือกการ์ดจาก soul หนึ่งใบที่มีเกรดรวมกันเท่ากับการ์ดที่ soul blast ออกไปก็คือ soul เป็นเกรดโด soul เป็นหนึ่งสองคุณก็เอาเกรดสามจาก soul ขึ้นมือก็คือปกติต้องโทรเป็นหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งหนึ่งอะไรพวกนี้ แล้วก็เอาเมเปิลยัด soul นั่นเองนะครับ ก็ก็คือเอามาวนแม่นั่นเอง มีออเดอร์มาช่วยทำให้วนง่ายขึ้น แล้วก็ใบนี้ กระต่ายส่วนใหญ่แล้วคุณพ่อแนะนำว่าให้ใส่เป็นแม่ หรือไม่ก็ใส่เป็นเกรดหนึ่งเพราะว่า deck นี้เกรดหนึ่งใน soul ค่อนข้างขาด เพราะฉะนั้นกระต่ายใส่เกรดหนึ่งเข้าไปก็ค่อนข้างคุ้มนะ ไอ้นี่ก็คือ Dealing Angel เนาะ auto เมื่อลงช่อง rear เอา drop หนึ่งใบยัด soul เปิด deck สามใบเอาการ์ดที่ชื่อด้วยกับการ์ดที่เอาเข้า soul นั่นนะ call ลงช่อง rear ถ้าไม่เจอก็กลับสับนั่นเองนะครับ ก็เป็น Dealing Angel สี่ใบ ใส่เมเปิลใหม่เมเปิลเมเปิลล่างเกรดหนึ่งแค่สามใบพอ เพราะว่า อ่าต้องบอกว่าเมเปิลอ่ะเราไม่อยากให้มันอยู่ในบอร์ดเยอะ คือพยายามถ้าเมเปิลเกรดหนึ่งเนี่ย มัน superior มาให้มันหายไปเลย หรือ อืมมันต้องให้มันหายไปเลยเพราะว่าถ้าไม่หายแล้วมันค้างบอร์ดอ่ะมันจะเป็นปัญหากับเราใน turn หน้า เพราะว่ามันติดเมเปิล แล้วก็ มันทำให้เมเปิลเกรดสองโดดมันไม่ได้ ถ้ามันค้างบอร์ดแบบลงจากมืออย่างเงี้ย แล้วมันจะค้างบอร์ดแล้วมันจะลุกไม่ได้ไอ้เมเปิลจะโดดใหม่ไม่ได้ก็คือ skill บน auto จาก drop zone เหมือนกันนะครับ ถ้า Vanguard เกรดสามลงสนามด้วยความสามารถไม่ใช่ ถ้าเกรดสามลงสนาม ในช่วง ride phase และเคย persona ใน turn นี้ และไม่มีพิงค์มอสเกิลเมเปิลหรือเมเปิลเกรดหนึ่งในสนาม call ลงช่อง rear บวกห้าพัน ถ้า Vanguard ไปเป็นเทเกีย auto rear guard แถวหลังเมื่อนี้เมื่อ unit ของเราลุก อ่าเมื่อ unit ในแถวด้านกับ unit นี้ลุก ลุกตามจบ turn retire เพราะว่ามันต้อง retire ไม่งั้นมันจะค้างบอร์ดแล้วเมเปิลเกรดสองจะลงไม่ได้ เพราะฉะนั้นเมเปิลเนี่ยถ้าอยู่บนมือหรือมีขึ้นมาเมื่อไหร่ปุ๊บ แนะนำว่าให้เป็นทิ้งเป็นค่า cost ของเทเกียไปเลย blast หนึ่งทิ้งมือหรือทิ้งมือจาก ร่างขาวก็ได้ ขอให้ทิ้งพอ เพราะว่า ถ้าไม่ทิ้งปุ๊บ มันจะเป็นปัญหากับเราอย่างที่บอก มันจะค้างบอร์ดให้เมเปิลมีแค่เมเปิลเมเปิลเกรดสองในสนามได้ เพราะว่ามันสามารถมุด soul หนีไปได้ทั้งคู่ แต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยมันต้องเห็นหัวมันลุก มันถึงลุกตามแล้วก็ถึง retire ได้ เพราะฉะนั้นมันลุกได้แค่ตัวเดียว ถ้าคนลงสามใบเงี้ยอ่ะตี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 หมดเลย เผอิญว่าไอเนี่ยมันลุก แล้วก็ตีใหม่ ตี boost ใหม่จบ turn ไอตัวที่ลุกมามันจะ retire ไอสองตัวเนี้ย มันไม่เห็นลุก เพราะฉะนั้นมันก็อยู่ค้างบอร์ด persona ride มาเมเปิลกระโดดไม่ได้ทำให้เราบอร์ดเสียบอร์ดพังไปเลย เพราะฉะนั้นเมเปิลใส่น้อยไม่ต้องใช้ใช้น้อย เปอร์เซ็นต์ใช้มันน้อยนั่นเอง ใส่เป็นเยนี่สี่ใบนะครับ กับเพนคิลเลอร์แองเจิลเมื่อ unit เมื่อจบการที่ unit boost soul blast หนึ่ง retire จั่วก็ retire soul blast เป็นเกรดศูนย์ไม่ก็เกรดสองก็ได้ เพราะว่าเกรดศูนย์เกรดสองค่อนข้างเยอะ เกรดหนึ่งพยายามให้ติด soul ไว้ หรือเกรดเออเกรดศูนย์หรือเกรดสองใช่ เกรดศูนย์เกรดสอง retire ออกจาก soul เอาออกจาก soul ได้ เกรดหนึ่งกับเกรดสามเนี่ยไว้ค้าง soul ไว้นั่นเอง พี จี จริงๆต้องใส่ พี จี สามใบนะแต่คุณพ่อ ขี้เกียจเปลี่ยนนะ จริงๆต้องใส่กระจกใบหนึ่งเนาะแต่ขี้เกียจเปลี่ยนอ่ะกระจกกระจกหนึ่งใบนะครับ ก็ใส่ พี จี สี่กระจกใบหนึ่งหรือแล้วแต่แล้วแต่ชอบนั่นเอง ใส่เป็น over เหลือง อนาคตถ้ามี over เคลใบใหม่มาก็คงเปลี่ยนออกนะแต่ตอนนี้ก็ใส่ over เหลืองไปก่อน เพราะว่า deck นี้ยังไงก็เป็น van เป็นถ้าขึ้นเป็นร่างดำก็ van วิ่ง van วิ่ง ถ้าขึ้นเป็นร่างขาวก็ rear van อยู่ดี ยังไงก็โอเคได้ใช้ไม่ได้ถึงขนาดนั้น แล้วก็ใส่เป็น front แนะนำว่าเป็น front บวกห้าพันจะดีมากๆคีไม่ต้องเคลียร์ soul ก็ได้นะ เพราะว่าไม่มีประโยชน์อะไรทั้งสิ้นเท่าไหร่ หรือแต่จริงๆมันก็มีประโยชน์นะ เอามาให้ Painkiller soul blast ได้ก็แล้วแต่ละกัน แล้วก็ ฮิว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 เหมือนเดิมสี่ใบ ก็เป็นคีแปด front สามเอามาเล่นกับ Persona Ride แทนก็ deck นี้มัน Persona Ride คืนทุก turn อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็ ไม่ต้องใส่จั่วก็ได้ ถือว่า โอเค ชิวๆอ่ะ อีที่เล่นคือมันเหมือนกับอันเดิมเลยแค่ระวังเมเปิลแค่นั้นเอง ride เริ่มหลังได้จั่วเนาะแล้วก็ ride เปิด top deck มา call หนึ่งคน ถ้าเป็นเมเปิลก็ดีหน่อยเก็บทิ้งได้อะไรได้นะ เป็นเมเปิลก็ได้ อืม แล้วก็ลงมานอนเนาะลงมา rest หรือถ้าให้ดีจริงๆ คือถ้าเปิด top deck มาเป็น ไอ้นี่ก็จะอิ่มๆหน่อยนะ ก็จะ rest ลงมา rest แล้วก็เอาหลุมหนึ่งใบเข้า แล้วก็เปิดสาม call ซึ่งถ้าให้ดีก็คือในตอนเนี้ย คุณสามารถทิ้ง ทิ้ง ride line ด้วยการแบบเอาเมเอาพวกแม่พวกนี้ทิ้งไปก็ได้ ถ้ามีบนมือแล้วอะแล้วคุณก็ลงไอ้นี่มาเก็บเข้าไปก็ได้ เพื่อที่จะทำให้เรามี มี soul เป็นแม่อย่างเงี้ยสมมติอ่ะคุณทิ้งครับ ride line เกรดสองเนาะ ทิ้งไปนี้แล้วคุณก็ลงนี้จากมือคุณก็เอาเนี่ยยัด แล้วก็เปิดสามถ้าได้ก็เอามา call ตีเลย นั่นเอง หรือถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรก็อมไว้เล่นท่าใหม่ได้อ่ะ ride ครับ ในกรณีนี้เราจะเล่นท่าใหม่นะเพราะฉะนั้นตอนที่ขึ้นเกรดสองเรา counter blast หนึ่งไล่ออเดอร์แล้วจั่วหนึ่งก่อนนะ แล้วก็ขึ้นสาม อืม skill การ์ดจากออเดอร์ทิ้งมือหนึ่งใบก็ทิ้งเป็นเมเปิลก็ได้ superior ride คุณสามารถไปได้แค่นี้เลยนะ แค่นี้ก็ไปได้แล้วนะ ไม่ต้องทำอะไรเยอะก็ไปได้เลย วิ่งได้เลย หรือจะลง rear ซ้ายขวาก็ได้ เพราะว่า turn นี้มีการ ride ทับแม่เกรดหนึ่งแล้ว เอ้ยแม่เกรดไอ้นี่แล้ว คลิกนิดนึง อันนี้จะมีหนึ่ง dam ใช้ไปแล้วใช่ไหม อันนี้อีกหนึ่ง dam ที่เพิ่งได้มา Vanguard ใช้หนึ่งใช้สอง dam คุณอาจจะเลี้ยงไว้สักสอง dam อย่างนี้ก็ได้ อ่ะ กด skill ครับ blast หนึ่ง ถ้าใน soul มีแม่ด้วยจะดีมากๆ ถ้าไม่มีไม่เป็นไรก็เปิด call ธรรมดา แค่นั้น อืม แล้วก็กด skill ครับทิ้งมือ ride ตามระเบียบ แล้วก็ตี ตีเสร็จ blast หนึ่งทิ้งมือหนึ่งลุกได้ลบหนึ่งแล้วก็ตีอีกรอบหนึ่งเมเปิลตีต่อเมเปิลจบการต่อสู้ soul blast กี่ใบก็ได้สองใบครับ เกรดหนึ่งกับเกรดสอง เอาการ์ดเกรดเดียวกันขึ้นมือแล้วก็เมเปิลเข้า soul อันนี้ขึ้นมือ แค่นี้ turn หน้าคุณก็ persona ride ตุ้มเดินเอง หรือถ้าขึ้นอันนี้มันแปะตอนเกรดสองใช่ไหมถ้าเกรดสามเราสามารถแปะไอ้นี่ได้ก็แปะได้นะ แล้วก็ขึ้นมาก็จะได้จั่วสองแถวหน้าบวกหมื่นห้า อิ่มๆไป อ่าแล้วก็เล่นแบบนี้ไปต่อก็ได้ ใน soul เรามีเมเปิลมีอะไรพวกนี้แล้วสมมติแล้วในหลุมเรา persona ride มามีเมเปิลไหมอ่ะมีเมเปิลเกรดหนึ่ง โดดเมเปิลอ่ะโดดเมเปิลต้องโดดยังไง โดดเมเปิลเกรดสองก่อน แล้วก็โดดเมเปิลเกรดหนึ่งครับ ถ้าโดดเมเปิลเกรดหนึ่งก่อนปุ๊บ ก็จะทำอะไรไม่ได้ทันที ก็จะเป็น ถ้าสมมติว่ามีสองตัวใน drop คุณโดดเป็นเมเปิลเกรดหนึ่งปุ๊บ เกรดสองบอกว่าไม่มีการ์ดติดชื่อเมเปิลในสนามถึงจะโดดได้ อ่ะมีแล้วโดดไม่ได้ แต่ถ้าคุณโดดเมเปิลเกรดหนึ่งเกรดสองมาก่อน เกรดหนึ่งบอกว่าขอแค่ไม่มีชื่อพิงมอสโอเค ไม่มีชื่อพิงมอสโดดได้ บวกห้าพันอืม แล้วก็ถ้าถ้ามีแม่ดำคุณก็เอาแม่ดำมา ride ทับ ถ้าคุณมีถ้าคุณมีแม่ดำคุณก็เอาแม่คุณก็เอาเมเปิลเนี่ยมาลงตูด van แต่ถ้าคุณไม่มีแม่ดำบนมือคุณเอาเมเปิลลงข้าง ข้างนี้ก็ลงมาอีกข้างหนึ่งกด skill นี้ก็ได้ มี blast เหลืออยู่หนึ่ง blast อยู่แล้ว เมื่อกี้ต้องเจ็บอยู่แล้วหนึ่ง blast สอง blast blast หนึ่งแล้วก็โดดมาอีกหนึ่งตัว มาช่วยตี อาจจะเป็นแม่ขาวอะไรก็ได้มา โดดช่วยตีธรรมดาไป หรือ Dealing Angel อะไรก็ได้ แล้วคุณก็เอาข้างนี้ตีก่อน boost ไปเลย Persona Ride มาบวกหมื่นห้าเป็นสองหมื่นห้าสามหมื่นสามหมื่นแปด van ตี trigger ลงซ้ายขวาก็ได้ ทิ้งมือหนึ่งใบลุก เห็นลุกลุกตาม อันนี้ตีก่อนก็ได้เบากว่า อันนี้แรง ตีเสร็จ ทอโซ่ มี อ่ะไม่มีหนึ่งอย่างเงี้ยลำบากแล้ว ถ้าเราไม่มี Dealing Angel ลงมาก็ลำบากแล้ว ถ้ามี Dealing Angel ก็เก็บเกรดหนึ่งเข้า soul ไปพวก Painkiller ให้เราถอดถอดไปเมื่อกี้เนาะ อันนี้ไม่มีก็แค่ soul blast เมเปิลหนึ่งใบแล้วเมเปิลจะ soul พอ อันนี้ retire คุณก็ต้อง ride แม่จากมือแทน มันก็จะลำบากตรงนี้นิดนึง ถ้า ถ้าคุณสามารถยัด ปั๊มแม่ได้คุณก็ทำไป มันก็จะคุ้ม นั่นเองก็เล่นอยู่ประมาณนี้เป็นเป็นก็คือมันเป็น deck แม่เดิมเลยแบบ เหมือนเดิมเลยมันแค่มีเพิ่มขึ้นการ์ดมาเพิ่มแค่สองใบแล้วก็ ไม่ได้เปลี่ยนจากเดิมมากนัก พูดอย่างนี้ดีกว่า เพราะว่าโดยโครงแล้วอ่ะ ถ้าโครงมันจะเปลี่ยนจริงๆเลย คือต้องรอเมต้องรอแม่ร่างใหม่มา มันถึงจะได้เปลี่ยนโครงเล่น อันนี้มันแค่โครงเดิมเพิ่มเติมมีท่าทำให้แรงขึ้นเฉยๆ นั่นเองก็คุณพ่อก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า ออกการ์ดอะน้อยมากคือคือกล่องเนี้ย มันแทนที่จะมามาดันกริสเตอร์เก่า มันกลายเป็นว่าเพิ่มสายใหม่ขึ้นมาอย่างอย่างสีเหลืองก็จะเป็นมิโนวาเนาะสีอื่นๆที่โดนที่มีกริสเตอร์กริสเตอร์มันจะที่แบบการ์ดแค่เล็กๆน้อยๆมีแค่ที่คุณพ่อเห็นว่ามีประโยชน์สุดๆก็คือมีเอวาที่ได้ของจากไคจูมาแล้วมันเล่นได้อะได้ทั้งออเดอร์ได้ทั้ง monster มาเล่นได้แต่ของพวกเนี้ย มันแทบไม่มีของมิโนวาเงี้ยมันก็ติดชื่อหมดเล่นกับ soul อีกต่างหากมันมันก็เล่นยากอยู่ดีขอแบบของตัวมิโนวาก็ขอติดชื่อหมดเลย มันก็เล่นยากมันก็เอามันไม่เล่นยากมันเอามากระจายกระจายใส่ deck พวกเนี้ยยาก มันไม่เหมือนเอวาคือเอวามันข้อดีเลยคือมันง่ายคือแบบมันถึงเก่งไงเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันเอวามันได้ของ sup มาเยอะมากๆ เยอะกว่าอีกสี่ nation ที่เหลือ นั่นเองเนาะก็ ประมาณนี้กับ แม่ นั่นเองนะครับจริงๆทั้งทั้งโลโลวาทั้งแม่ deck ที่คุณพ่อชอบชอบเนี่ยชอบชอบ deck ที่คุณพ่อชอบดูยังไงดู sleeve นะ ดู sleeve นะถ้า sleeve ตรงสายก็นั่นแหละ deck ชอบ deck อวยนะฮะก็ เอวาแม่คีออสธามายุระ อาจจะต้องรอของเสริม นั่นเองเนาะก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับกับแม่ที่ได้ของเสริมมาใหม่นิดนึง เนาะก็ วันนี้คุณพ่อไปแล้วไว้เจอกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ